พี่น้องกับสวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ทัดดาวก็สิมารีวิวดอกบักม่วงให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องหลังจากมื้อนั้นทัดดาวก็ได้รีวิวไปให้เบิ่งแล้วเด้อจ้าพี่น้องช่วงตอนกลางคืน ประมาณทุ่มหนึ่งมันก็อาจสิบ่ค่อยชัดเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่ามันก็มืดแล้วมื้อนี้ทัดดาวก็สิมารีวิวให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดตามคำสัญญาเนาะจ้าพี่น้องจ้าเสียงบ่แฮงหรือว่าเสียงเบาก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าหรือว่าอาจสิมีเสียงรถเสียงลาเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็มีการขุดดินขุดหยังถมมันที่ถมทางเนาะ จกดินอยู่สาวัดล่ะจ้ะพี่น้องเอามาเข้าเรื่องกันเลยจ้ะพี่น้องนี่ก็เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4ของทัดดาวนั่นเองจ้ะพี่น้องนี่ก็ฮอดฤดูกาลของเขาออกดอกแล้วเด้อจ้าพี่น้องนี่ แหละจ้ามื้อนั่นที่ว่าทัดดาวได้เว้าไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็สิเป็นดอกระยะที่2แล้วเด้อจ้ะพี่น้องนี่พร้อมที่สิบานสู่ระยะที่3แล้วจ้ะพี่น้องจ้า อันดอกระยะที่1เด้อจ้ะพี่น้องจ้าก็สิออกประมาณนี้ละจ้านี่ละจ้า นี่ก็สิเป็นดอกช่วงระยะที่1เนาะจ้ะพี่น้องเป็นอันที่ว่าแทงออกมาจากตาดอกเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่ละจ้านี่ก็กำลังแตกใบแตกหยังเนาะพี่น้องจ้านี่ก็ นี่ละทัดดาวได้ปลูกไว้เนาะจ้ะพี่น้อง กาสิบ่ค่อยชัดบ่ค่อยหยังเนาะพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ้านี่ล่ะจ้า หาลางคนก็ว่าเนาะพี่น้องมีหลายตำราเนาะว่าช่วงบักม่วงออกดอกนี่ห้ามมันใส่สายยางนี่เหตุการณ์ฉีดน้ำใส่ช่อดอกเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่ามันสิไปเฮ็ด ให้บักม่วงนี่บ่ติดหน่วยติดดอกเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่ามันก็มีหลายตำราหลายสูตรแต่ว่าสูตรทัดดาวนี่คือว่าฉีดน้ำ ยามเช้าเด้อจ้ะพี่น้องช่วงเช้าๆประมาณ1โมงไปหา2โมงบ่เกิน2โมงครึ่งประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพื่อหยังว่าติพี่น้องทัดดาวก็ได้อธิบายไปในคลิปที่แล้วแล้วเด้อจ้ะ พี่น้องนี่ละจ้าที่ทัดดาวได้ฉีดนี่ก็คือติดหน่วยแล้วเนาะพี่น้องนี่เป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่นี่จ้ะพี่น้อง นี่ เป็นจุดไข่ปลาไข่ปลาอยู่นี่จ้ะพี่น้อง นี่ติดคือบ่ติดขันพี่น้องทัดดาว หดน้ำซุมื้อเนาะจ้ะพี่น้องก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะสูตรส่วนหลายเขาก็ว่าฉีดแล้วมันสิบ่ติดเฮ็ดให้หน่วยหล่นแต่ว่าทัดดาวนี่ ได้กินหน่วยซุปีเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็เป็นหน่วยบักม่วงเด้อจ้ะพี่น้องที่ว่าได้หลงเขาหลงออกหน่วยมาก่อนนั่นบักม่วงชุดนี้สิออกดอกเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ติดประมาณ10กว่าลูกเด้อจ้ะพี่น้องจ้าทัดดาวก็กิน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 มาซุมื้อเนาะก็เลยจ่งไว้ประดับต้นอยู่หน่วยเดียวอยู่ลูกเดียวเด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่เอาไว้ประดับต้นอยู่หน่วยเดียวเป็นอยู่11หน่วยทัดดาวก็กิน กินไป 9หน่วยเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่ นี่ละจ้ากำลังติดหลายพี่น้องเอ้ยบักม่วงเบิ่งพุ่น กำลังติดหน่วยติดลูกแล้วเด้อจ้าพี่น้องทัดดาวก็พามาให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้าเป็นจุดไข่ปลาไข่ปลาอยู่นี่จ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าพี่น้องสูตรของทัดดาวเนาะที่ว่าทัดดาวเคยเว้าไปแล้วว่า ช่วงที่ว่ากันระยะที่3ที่ดอกเขาบานแล้วกันก็เป็นจุดเป็นจุดไข่ปลาจังซี่พี่น้องก็คือเขาติด หน่วยติดลูกแล้วเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าทัดดาวนี่กันรดน้ำฉีดดอกเขาฉีดทรงพุ่มต้นเขา เปียกเด้อจ้าพี่น้องจนเปียกเลยจ้าพี่น้องทัดดาวฉีดซุมื้อเนาะพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้มันก็หน้าหนาวเนาะเพราะว่าบักม่วงเฮานี่ก็ เริ่มแทงช่อดอกหลายแล้วก็ออกดอกหั้นนะพี่น้องทัดดาวก็เลยต้องฉีดป้องกัน อันนี้เนาะพี่น้องเชื้อราแล้วก็เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่แหละจ้า นี่เนาะ ทัดดาวฉีดซุมื้อติดคือบ่ติดก็เบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าก็มีตำราหลายสูตรหลายแนวเนาะว่าห้ามฉีดฉีดแล้วหน่วยบักม่วงสิบ่ติดแต่ว่าทัดดาวนี่ดกขนาดจ้ะพี่น้องจ๋านี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเลยเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแล้วก็บ่ได้ใส่ฮอร์โมนฉีดดอกพร้อมเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ก็แล้วแต่เนาะบางตำราเขาก็สิใส่เป็นนมเป็นผงชูรสจังซี่เนาะจ้าพี่น้องนมนี่ก็สิเพิ่มความหวานให้แมลงนี่มาตอมดอกเพื่อที่สิได้ เขาสิได้ซอยเป็นตัวซอยในการผสมมันเกสรให้บักม่วงนี่ติดดอกติดผลเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าของทัดดาวนี่ปล่อยแบบธรรมชาติเลยพี่น้องนี่ก็สิมีแหน่แต่นี่แหละจ้าพี่น้องก็ทัดดาวนี่สิ หลังจากกันที่ว่าเขาเป็นหน่วยปีที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ทัดดาวก็ได้ตัดแต่งกิ่งก้านสาขาตัดแต่งให้ทรงพุ่มข้างในนี่ให้แบบว่าให้โปร่งเด้อจ้ะเพราะว่า เพื่อที่สิบ่ได้ ทึบนะจ้ะแสงแดดนี่สิได้ส่องถึงทั่ว ทรงพุ่มของลำต้นแล้วเพื่อที่สิบ่ เป็น หม้องเกิดของเชื้อราเชื้อ แป้งพวกแป้ง เพลี้ยแป้งเพลี้ยจักจั่นนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋านี่แหละจ้ะนี่ทัดดาวก็ได้ตกแต่งไป บักม่วงก็ดกดกเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งพุ่น อันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งตอนประมาณบ่ายๆเด้อจ้ะพี่น้องแสงก็อาจสิสะท้อนจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่แหละจ้าทัดดาวก็ ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่า ก็สิมีเวียกไปอีกก็ย้านมันค่ำก่อนย้านบ่มีเวลาก็ย้านนั่น FC นี่บ่ได้เบิ่งเนาะพี่น้องนี่จ้าเป็นนั่น นี่จ้า เป็นจุดไข่ปลาอยู่นี่คือว่าติดแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าช่วงที่ว่าเขาออก อันดอกบานระยะที่3นี่จ้ะเดี๋ยวทัดดาวสิให้เบิ่ง นี่จ้ะอันนี้ก็คือ บานระยะที่3แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะระยะที่3ตั้งแต่ระยะแรกจนถึงระยะที่3ทัดดาวก็สิรดน้ำเนาะจ้ะพี่น้องรดน้ำซุมื้อซุมื้อทุกยามเช้าเลยเนาะพี่น้องกันเพื่อล้างพวกกันน้ำค้างพวกอิหยังที่ว่า เขามาจับอยู่นำมันช่อดอกช่ออิหยังจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะพี่น้องนี่ก็เป็นดอกที่ว่าสมบูรณ์คักเนาะจ้ะพี่น้องปีนี้ดอกก็ออกหลายหลายติดหน่วยติดผลเด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่ล่ะขนาดอันทัดดาวปลูกไว้แค่ต้นเดียวก็ได้กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วเนาะพี่น้องเหลือเฮาก็แจกพี่แจกน้องเฮาพี่น้องจ้านี่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4เนาะเดี๋ยวหันเบิดหน่วยรุ่นนี้ เบิดหน่วยรุ่น รุ่นนี้นี่ทัดดาวสิเฮ็ดการตอนเด้อจ้ะพี่น้องก็สิตอนก็สิ เฮ็ดการตอนเพราะว่า ถ้าเกิดหาบักม่วงกะหล่อนมันพอเอาลำต้นเพื่อที่สิเอามาเฮ็ดอันทาบกิ่งถ้าหาได้ทัดดาวก็สิทาบกิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่ผู้ใดสนใจก็รอติดตามเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวทัดดาวก็สิมีไว้จำหน่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่ล่ะจ้า พี่น้องจ้านี่ก็เป็นดอกตูมเด้อจ้ะพี่น้องเป็นดอกช่อดอกตูมที่ว่าแทงขึ้นมาอันนี้ ช่อดอกนี่ก็อยู่ระยะที่2เด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่ อันนี้ระยะที่2ระยะที่3ก็ดอกก็สิเริ่มบานก็สิบานจากข้างล่างช่อนี่ขึ้นไปข้างเทิงเด้อจ้ะพี่น้องก็สิบานจากข้างล่าง บานขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนระยะที่3เด้อจ้ะพี่น้องนี่ก็คือระยะที่3นี่คือดอกบานพร้อมที่สิติดหน่วยติดผลแล้วพี่น้อง นี่ล่ะจ้าพี่น้องทัดดาวก็บ่ได้ให้ปุ๋ยหยังมากมายแล้วก็บ่ได้ ดูแลหยังมากมายก็มีแค่ ตัดแต่งกิ่งเฮ็ดความสะอาดทรงพุ่มเพื่อที่สิบ่ให้เป็นหม่อง บ่อเกิดของเชื้อโรคเนาะจ้ะพี่น้องจ้าพวก ราแป้งพวกเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้าพุ่นข้างเทิงก็ ช่อดอกงามงาม ดกแท้แน่นอนจ้ะพี่น้องจ้าปีนี้ ดกบักขนาดเลยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นช่อดอกระยะที่ 3 แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ดอกบานดอกหยังแล้วเนาะพี่น้องจ้า นี่ก็เป็นจุด เป็นจุด เป็นจุด จุดไข่ปลาเนาะพี่น้อง พร้อมที่สิแบบว่าสิติดผลแล้วเนาะพี่น้องจ้า อันนี้ล่ะจ้า ช่วงที่ออกดอกนี่ทัดดาวสิบ่ให้ขาดน้ำเลยเนาะพี่น้องจ้า ห่าลางสูตร มันก็มีหลายสูตร แต่ว่าอันนี้ทัดดาวสิจำมาจากของอาจารย์ทางภาคเหนือเด้อจ้าพี่น้อง ที่ทัดดาวได้ปฏิบัติมาตลอดเลย ก็คือมันก็มีหลายสูตร แต่ว่าทัดดาวก็จำของสูตรอาจารย์นี่มา แล้วก็ปฏิบัติจริง โดยเจ้าของนี่ปฏิบัติจริงพร้อมเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็สิเป็นทรงพุ่มปลอดโปร่ง นี่ล่ะจ้า อันนี้อยู่โคนต้นก็ออกดอกเด้อพี่น้องนี่ เฮาตัดแต่งแล้ว ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเดือนแรกฤดูแรกของการออกดอกติดผลเนาะพี่น้อง เพราะว่าก็เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้สามฤดูนั่นเองจ้ะพี่น้องจ๋า ปีหนึ่งเขาสิออกอยู่สามครั้งเด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้า สะออนบ่พี่น้อง พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้าพี่น้อง คันมักก็ซอยกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็สิฝากไว้ส่ำนี้ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า